สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ยามเช้าอาทิตย์ 13 กันยายน 2563 ครับ อยู่บนกลางสะพานลอย ตอนนี้เขาเรียกถนนแล้วสิ
ไม่มีตัดใหม่
เพชรบุรีตัดใหม่ครับ มองไปทางด้านนี้ก็คือ ตึกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่บนสะพานลอย ปกติ วันธรรมดาเนี่ยรถติดนะครับ รถติด ตรงไปข้างหน้านู้นก็ ไปทางคลองตันครับ ฝนก็ กำลังจะตกลงมานะครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นกรุงเทพยามเช้า วันอาทิตย์ที่ฝนไม่ตกนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะเดินทางไปกับ ซีนะครับอาจารย์ซี ไปสอนให้สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับการ ตัดต่อคลิปทำ YouTube พร้อมกับ ท่านอาจารย์กิติตันทละ ประเสริฐนะครับ ก็รอมัคคุเทศก์ขึ้นรถอยู่ทางนู้นนะฮะ จะให้เห็นว่า ยามเช้าวันนี้อากาศ ผมก็ อากาศเรียกว่าฝนจะตกมีหมอกหรือเปล่านะกรุงเทพเหมือนมีหมอกไว้นะ นะ สีก็หมอกป่ะนะ ฮะ นะตึกใบหยกครับ ตึกใบหยกเนี่ย มีหมอกนะ มีหมอก ตรงไปทางนู้นก็เป็นประตูน้ำนะครับ ตรงไปทางนู้นก็เป็นประตูน้ำ รถแท็กซี่ก็วิ่งมา รับผู้คน อันนี้ผู้คนกำลังจะ ตื่นมาทำมาหากินนะครับ บางส่วนก็ทำมาหากินแล้วรถเมล์สาย 93 วิ่งมา ยามเช้าครับอยากให้ทุกคนได้เห็นยามเช้าของกรุงเทพวันที่รถไม่ติดนะครับ ปกติถ้าวันเป็นวันปกติเนี่ย เส้นนี้รถติดแล้วแน่นอน ก็กำลังจะเดินไปหาอะไรทานหน่อย ก็กองทัพเดินด้วยท้องนะฮะ นี่อยู่บนสะพานลอย เดินอยู่บนสะพานลอย จะเห็นอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพนะฮะอันนี้เป็นตึกเก่า ที่แทบจะไม่มีคนอยู่แล้วนะ นี่คอนโดหรูครับ นี่คอนโด LPN อันนี้โรงแรมมั้ง มาเดินหาของกินก่อน ก่อนที่จะไปทำงานฮะ โชคดี ทุกทีมาตอนเช้าเนี่ย จะเป็น ทานเซเว่น สายตาผมเหลือบไป เห็น หมูทอด หมูทอดเจียงไฮ้กะ
จ้า
เจียงไฮ้แต้วอ่ะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
หนูซื้อสูตรเข้ามาพี่
ซื้อสูตรเข้ามากินด้วยกินด้วยกินด้วย
จ้าหนูอยู่นครสวรรค์
กินด้วยกินด้วย
บ้านอยู่นครสวรรค์
ฮะ โอเค ขอทานอาหารก่อนนะฮะขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ที่ทำความพิเศษสวัสดีครับ